อ่าเรากลับมาพบกันอีกครั้งแล้วนะคะ ครั้งนี้เราเจอกัน อ่าเป็นครั้งที่ห้าแล้วนะคะนักเรียน เพราะฉะนั้นคาบนี้ทำไมคะ เราก็จะเริ่มบทที่สองกันเลย บทที่สองเนี่ยจะเป็นบทที่เรียกว่าเพลง学猫叫学猫叫ก็คือสอนแมวร้องเพลงนั่นเอง เมื่อดูว่าเขาแปลว่ายังไงคะ เพลงนี้จะประมาณไหน อ่าไปชมกันเลย อ่าแล้วก็จบไปอีกแล้วนะคะ นักเรียนคิดว่าเพลงนี้เป็นยังไง มันค่อนข้างที่จะน่ารัก แล้วก็มีความมุ้งมิ้งมากเลยนะคะ เพลงนี้ เพราะฉะนั้นใครที่กำลังมีความรักแล้วก็อยากเปลี่ยนแฟนเราให้เป็นแมวนี่ก็คือเพลงนี้นี่คือตอบโจทย์ได้เลยนะคะอ่ะเรามาดูคำศัพท์แรกกันดีกว่า เป็นคำศัพท์พื้นฐานที่ทุกคนจะต้องรู้กันอยู่แล้วว่าคำนี้แปลว่าอะไรอ่ะทุกคนอ่านตามค่ะอี้ฉี อี้ฉี อี้ฉีแปลว่า ด้วยกัน อี้ฉีแปลว่าด้วยกันนะคะ together นะคะ อี้ฉีแปลว่าด้วยกัน อ่ะก็คือทำอะไรด้วยกัน我们一起学猫叫我们一起学猫叫ก็คือพวกเราเนี่ยมาสอนแมวร้องเพลงด้วยกันเถอะนะคะ我们一起学猫叫นะคะ ต่อไป อ่าคำนี้เราจะได้พูดไปข้างต้นแล้วว่าคำนี้มันคืออะไรนะคะ อ่าคำว่า学学学学ก็คือเราเรียนนั่นเองก็คือว่าเรียนนั่นเองนะคะ อ่าโอเค แปลว่าเราเรียนนะคะ ต่อไปเจ้า เจ้า เจ้า เจ้าก็คือเรียก นี่เห็นไหมว่าเด็กคนนี้เรียกว่ามามาเรียกว่ามาม่านั่นเองนะคะทำไมคะเจ้ามาม่าถ้าทำไมคะเจ้ามาม่านะคะเขาว่าเขากำลังเรียกแม่อยู่นะคะใจเจ้ามาม่านะคะกำลังเรียกแม่อยู่นะคะเจ้าแปลว่าเรียกนั่นเอง ต่อไป心脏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 คืออะไรคะนักเรียนมีคำว่าหัวใจ อ่าโอเค เรามาดูกันค่ะ心脏แปลว่าหัวใจนั่นเองอ่าหรือบางคนเนี่ยจะเรียกว่าชินก็ได้ แต่ว่าจริงๆแล้วว่าชินมันก็มาจากคำว่า心脏นั่นเอง แปลว่าหัวใจได้เหมือนกัน หรือจะพูดว่าชินก็ได้นะคะ เวลาที่เขาแบบว่า เอ่อเอ่อแบบ我的心只有你อะไรเนี่ยค่ะ ก็คือ我的心只有你ในใจฉันนะก็มีแค่เธอคนเดียวนั่นแหละอ่า我的心只有你只有ก็คือมีเพียงแค่你ก็คือคุณนั่นเอง我的心只有你心ตัวนี้ก็คือมาจากคำว่า心脏นั่นเองนะคะ ในรูปแบบของภาษาจีนเนี่ย ภาษาจีนจะใช้เป็นการตัดคำเพื่อไม่ให้เปลืองนั่นเองนะคะ ต่อไป 拥抱拥抱拥抱อ่ะ 拥抱แปลว่า กอดนั่นเอง 拥抱แปลว่ากอดนะคะ เห็นรูปไหมคะเนี่ยคือผู้หญิงกับผู้ชายทำไมคะกำลังกอดกันอยู่ 拥抱หรือว่าเป้านั่นเอง เป้าก็แปลว่ากอดก็ได้นะคะ มันก็คือ拥抱ก็คือมีความหมายอันเดียวกันนะคะนักเรียน ต่อไป อ่านตามหนังสือนะคะ重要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 คืออะไรคะ很重要อ่ะเรามาดูตรงนี้กัน ตรงนี้ก็เป็นคำอีกคำหนึ่งที่คุณครูเขาชอบใช้กันบ่อยมากอ่ะ很重要很重要很ก็คืออะไรคะ มาก重要แปลว่าอะไรคะ แปลว่าสำคัญนั่นเอง很重要ถ้าแปลตามตรงตามที่เขาเรียนเนี่ยก็จะแปลว่ามากแล้วก็สำคัญ แต่ภาษาไทยจะไม่พูดแบบนี้ ภาษาไทยจะพูดว่า很重要ก็คือสำคัญมากสำคัญมากนะ很重要很重要很重要เวลาที่คุณครูเขาอ่าสอนหรือว่าครูมหาลัยสอนเราเนี่ยเขาก็จะบอกว่าตรงเนี้ยนะ很重要นะนักเรียนอ่ะ重要แปลว่าอะไรคะแปลว่าสำคัญนั่นเอง ต่อไป张牙舞爪张牙舞爪แปลว่าอะไรคะ นี่แปลว่าเนี่ยค่ะแยกเขี้ยวแบบนี้นะ แยกเขี้ยวแบบนี้นะคะ张牙牙ก็คือทำไมคะ ฟันนั่นเองนะคะอูเจาก็คืออ่าถ้าพูดรวมๆก็คือ张牙舞爪ก็คือก็คืออันเนี้ยค่ะ แยกเขี้ยวแบบนี้นะคะ ถ้านักเรียนบ้านคนไหนเนี่ยที่มีแมวเนี่ยก็จะรู้ดีว่าบางทีถ้าน้องแมวอะทำไมคะ เวลาอารมณ์ไม่ดีอย่างเงี้ยก็จะทำหน้าแบบนี้อยู่แล้วนะคะเขาเรียกว่า张牙舞爪นะคะ ต่อไป坏笑坏笑อ่า坏笑คือการยิ้มแบบนี้ การยิ้มแบบ เออเออเราเรารู้กันอยู่แล้วยิ้มแบบรู้กันนะคะ ก็คือเซี่ยวก็แปลว่ายิ้มนั่นแหละ แต่ว่าวิถีของการยิ้มเนี่ย มันก็จะจะแตกต่างจากการยิ้มจากอย่างอื่นนะคะ ก็คือ坏笑ก็คือยิ้มแบบเหมือนอ่ารู้กันนะ เรายิ้มแบบรู้ๆกันเหมือนในการ์ตูนตัวนี้นะคะอ่ะต่อไป คำว่า穿穿穿穿คืออะไรคะ 穿เป็น แปลว่า สวมใส่นั่นเอง แปลว่าสวมใส่ หรือแปลว่าใส่นั่นเองค่ะ อ่า 穿แปลว่าใส่ อ่ะ ตรงนี้เราก็มา โอ้ เรามาศัพท์กันค่อนข้างเยอะนะคะ นักเรียน งั้นเราจะทวนใหม่อีกรอบดีกว่า เดี๋ยวว่า โอ้ เราซื้อคะ จำจะเริ่มไม่ค่อยได้แล้วค่ะ อ่า เพราะว่าอะไรคะ เพราะว่า โอ้ เราซื้อศัพท์มันเยอะจังเลยนะคะ อ่ะ ทุกคนอ่านตามเราซื้อนะคะ 一起一起一起หรือว่า 一起นั่นเอง ถ้าเราพูดสั้นๆนะคะ หรือว่า 一起นั่นเอง เราจะถามหน่อย 一起เนี่ยมันแปลว่าอะไรลูก ใครจดทันบ้าง ใครจดคำว่า 一起ทันบ้าง อ่ะ โอเค 一起แปลว่าอะไรคะ 一起แปลว่าด้วยกัน 一起แปลว่าด้วยกัน อ่า นี่ก็คือรูป อ่า เรานั่งด้วยกันนั่นเอง อ่า 一起坐下นะคะ 一起坐下นะคะ อ่า เรานั่งด้วยกัน 学学学学คืออะไรคะ 学ก็คือเรียนนั่นเอง อ่า ก็คือการเล่าเรียนหรือว่า学习学习นั่นเองนะคะ ต่อไป叫叫叫叫คือเรียกนะคะ นี่他在叫妈妈他刚叫妈妈แล้วเขากำลังแบบ เรียกแม่เขาอยู่นะคะ 妈妈ตัวต่อไป心脏心脏心脏อ่า ตอนแรกเราซื้อได้ให้คำอธิบายไปแล้วว่าชินก็คือหัวใจ แต่คำเต็มๆของคำว่าหัวใจเนี่ยก็คือคำว่าชินจัง ชินจังนั่นเองนะคะ ชินจังก็คือหัวใจ ถ้าเราซื้อบอกว่า我的心只有你我的心只有你แปลว่าอะไรคะ ในใจฉันน่ะมีแค่เธอนะคะ อ่ะ 拥抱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 ก็คืออะไรคะ คือกอดนั่นเอง หรือว่า给我抱一抱ก็ได้นะคะ บอกว่า เอ้ย ฉันกอดหน่อยสิ อะไรอย่างเงี้ย给我抱一抱给我抱一抱吧ให้ฉันกอดสักนิดสิ อะไรอย่างเงี้ย เราซื้อจะชอบพูด พูดคำนี้เวลาที่ อ่า เราซื้อจากลากับเพื่อนที่ อ่า เวลาเราซื้ออยู่เมืองจีน อะไรอย่างเงี้ย ว่า给我抱一抱吧อ่ะ ให้ฉันกอดสักหน่อยเถอะ อะไรแบบนี้ ก็เป็นการแบบเก้าเปียนะคะ เก้าเปียก็คือการอำลากันนั่นเอง การบอกลากันนะคะ อ่ะ 重要重要จง要อ่าจง要แปลว่าอะไรคะ ถ้านักเรียนจดทันเนี่ย ที่คุณครูเขาชอบพูดกันบ่อยนะคะ ก็คือสำคัญนั่นเอง แต่อีกสิ่งหนึ่งที่เราซื้อหรือว่าคุณครูทุกท่านเนี่ย เขาจะชอบว่าพูดว่าตรงเนี้ยสำคัญมากเลยนะคะ ก็จะพูดว่า很重要很重要很重要สำคัญมากเลยนะ สำคัญมากเลยนะคะนักเรียน เพราะฉะนั้นเขาจะพูดว่า很重要ถ้าอย่างนั้นพูดคำว่าสำคัญก็จะพูดว่า重要นั่นเอง อ่ะ张牙舞爪张牙舞爪คืออะไรคะแยกเขี้ยวแบบนี้แห่ๆไปเลยน้องแมวนะคะ ต่อไป坏笑坏笑坏笑อ่ะก็คือยิ้มแบบเออเรารู้กันอยู่แล้วแหละ ยิ้มแบบรู้ๆกันนะคะ อ่ะ ต่อไป穿穿穿穿คืออะไรคะ 穿ก็คือการสวมใส่เสื้อผ้านั่นเอง อ่ะ穿衣服穿衣服ก็คือใส่เสื้อผ้านั่นเองนะคะ อ่า โอเค หรือว่า อ่า บทก่อนหน้านั้นเราจะเรียนคำว่าเชิญซันเข้าไป เชิญซันก็คือเสื้อเชิ้ต เราก็จะใช้คำว่าชวนเนี่ยแหละ อยู่ข้างหน้าคำว่าเชิญซันนะคะ อ่า ต่อไป外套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 คืออะไรคะ ก็คือเสื้อ เขาเรียกว่าเสื้อแจ็คเก็ตหรือเปล่า ถ้าเราจะไม่ผิดนะ มันจะเรียกเสื้อแจ็คเก็ตนะคะ外套อ่ามันเหมือนเป็นเป็นเสื้อคลุมข้างนอกอะค่ะ ซึ่งเสื้อตัวเนี้ยคนจีนเนี่ยใส่กันเยอะมาก外套เนี่ย เวลาคนจีนเขาจะออกไปไหนนะ หรือว่าผู้ชายแบบนี้เขาจะสวมใส่外套กันเยอะ อ่า อย่างเราซื้อเงี้ย เวลาเราซื้ออยู่ที่จีนอย่างเงี้ย ส่วนใหญ่เราซื้อก็จะชอบ อ่า 穿外套อยู่บ่อยๆ เพราะว่ามันเป็นเสื้อที่สามารถที่จะกันลม อ่า กันฝนได้นิดนึง หรือว่าอาจจะกันแดดได้อย่างเงี้ย แล้วมันก็สามารถที่จะใส่ทางด้านแบบแฟชั่นได้ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้น外套เนี่ยคนจีนเนี่ยจะชอบใส่กันมากๆ แล้วก็ลายของที่นู่นเนี่ยเขาก็จะมีเยอะมากๆ ค่ะ เขาเรียกว่า外套穿外套穿外套นะคะ อ่ะ ต่อไปเหวิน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 คืออะไรคะเหวินคืออะไร อ่ะ เราลองดูภาพนี้ก่อน นักเรียนคิดว่าเด็กกำลังทำอะไรอยู่ ชิมดอกไม้ค่ะ เราซื้อไม่ใช่ค่ะ เอ่อ ดอกไม้ เอ่อ กินไม่ได้นะคะ แต่ดอกไม้บางชนิดก็สามารถที่จะกินได้ แต่ว่าอันนี้ทำไมคะ เขาดมอยู่ค่ะ เพราะฉะนั้นเหวินแปลว่าดม แปลว่าดมนั่นเอง อ่า ลองเทสจมูกกันหน่อยว่าเราอ่ะยังได้กลิ่นอยู่หรือเปล่า อ่า ถ้ายังได้กลิ่นก็คือเราลองดมสิคะ อ้าวเหวินเหวินเหวินแปลว่าดม ต่อไปเราเจอคำว่า味道อีกแล้ว ก่อนหน้านี้ในบทเพลงอีกอีกเพลงหนึ่งเนี่ยเพลงแรกเนี่ยก็มีคำว่า味道เหมือนกัน ซึ่ง味道คำแรกเนี่ยแปลว่าสไตล์ใช่ไหม我喜欢你的味道ฉันน่ะชอบแบบสไตล์ของเธอมากเลย แต่ในบทเพลง学猫叫เนี่ย味道เนี่ยจะมีความแตกต่างกันออกไป อ่ะ味道อันดับแรกก็คือรสชาตินั่นเอง味道怎么样什么味道ก็คือกลิ่นอะไรอ่ะ เหมือนกับอารมณ์ว่ากลิ่นอะไรหรือว่ารสชาติอ่ะอ่ะขอข้อต่อไปก็คือเป็นรสชาตินั่นเองอ่ะที่สองก็คือรสชาติ什么味道ข้อที่แรกนะคะ ข้อแรกก็คือจะเป็นเนี่ยผู้หญิงที่ทำจมูกฟุดฟุดฟุดฟิตฟุดฟิตเนี่ยก็คือ什么味道ก็คือกลิ่นอะไรเนี่ย臭臭的臭臭的คือ臭臭的คือเหม็นมากๆเลยนะเนี่ยโคตรจะเหม็นเลยอ่ะเรามาดูรูปที่สองโอเคอ่ะเด็กชายคนนี้เขากำลังทำไมคะกินไอศครีมอยู่ ไอศครีมเนี่ยเขาก็จะมี味道ของเขาอ่าก็จะเป็นอ่าสมมุติเป็นกลิ่นของกลิ่นของอ่าสตรอเบอรี่ก็จะเป็น草莓味อะไรแบบเนี้ยค่ะเขาจะเรียกว่า味ถ้าเป็นรสชาติเนี่ยเวลาที่เราไปสั่งอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นขนมเนี่ยเขาก็จะมีรสชาติวางไว้อยู่ว่ามีรสสตรอเบอรี่วานิลานู่นนี่นั่นเขาก็จะมีคำว่า味อยู่ข้างหลัง เพราะฉะนั้น味道อันที่สองอ่าอันอันอันที่สามเนี่ย อันที่เป็นเด็กชายที่กำลังเลียไอติมอยู่เนี่ยก็คือมันจะแปลว่ารสชาตินั่นเอง什么味道没有味道没有味道没有ก็คือไม่มีนั่นเองไม่没有味道ไม่เห็นมีรสชาติอะไรเลยเนี่ยแหละค่ะก็คือคำว่า味道นั่นเอง ต่อไปค่ะ变成变成变成ก็คือทำไมคะ เปลี่ยนนั่นเอง การเปลี่ยนแปลงอ่ะเราดูดูการเปลี่ยนแปลงนะคะ ว่าแรกๆเนี่ยก็จะมีอะไรคะ มีลิงแล้วค่อยมีการเปลี่ยนแปลงเป็นมนุษย์ อ่าอันนี้คือเปลี่ยนเฉิงอ่าต่อไปก็จะเป็นตรงนี้นะคะ แต่ตอนนี้เราหมดเวลากันแล้ว ในอาทิตย์หน้าหรือว่าในชั่วโมงหน้าเนี่ยเราจะมาเจอกัน ซึ่งเราซื้อคิดว่าเราน่าจะร้องเพลงกันได้แล้ว แล้วหวังว่าอยากให้นักเรียนเนี่ยกลับไปฝึกร้องเพลงอยู่บ่อยๆ เพื่อที่ว่าเวลาเราซื้อเปิดคาราโอเกะให้นักเรียนเนี่ย หวังว่านักเรียนจะร้องเพลงตามกันได้นะคะอ่ะงั้นวันนี้我说到这了再见谢谢你们ขอบคุณมากค่ะนักเรียน。